ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอยู่หอประทับนำกัน ยามแลง ปู่ตาฝากค้าค่ายไปหาแม่สมพรเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้อาจจะยาวแน่นะครับเด้อ แอดมินตัดเป็นสอง EP ครับผมเนาะ รอติดตามไปนำกันเบิ่งคลิปให้จบเนาะ เพราะว่าปู่ตาเพิ่นสิเว้าเที่ยนี้ แล้วก็เที่ยสุดท้ายพร้อม เอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
ตายวันนี้
78 บ่ปู่
ก็คือดังว่าดังกัน เอาว่าท่านมีไผถือจากคนหาว่าตรง
123 บ่ปู่
ว่า
123
ว่าดังจัง เอากลุ้มใจหลายบาท เอาบ่อยากเว้าบาท บ่ท่านมีไผเอาจากคน อ๋อ มาดังจังสี่ค่ายนั่งก่อนก่อน วันนี้บอกอีนางว่ายัง นั่น มันคือดังจังสี่ว่ะ ไอ้พ่อเว้าสู่ฟังในว่าซั่น โอ้ พ่อบอกว่าอยากเว้า โอ้ ว่าอยากเว้านำ เอามันจังม่วนบ่เนาะบาด มาดังจังสี่อีนาง อีนางมาฟังเด้อ โอ้ย วันนี้เว้าดัง วันนี้เจ็ดสี่สี่ว่ะ มาดังจัง
สี่สี่
ฟังลูก นั่นน่ะ มันดังจังทันเด้ นั่น ไปจังได๋ก็ดังจังซี่ มันก็เป็นจังซี่ว่านี่ เพราะว่าท่านได้จักโตอยู่ว่าซั่น นั่นก็เพราะว่าอยากเว้าเรื่องค่ายนะว่า มันก็เป็นจังซั่นอีหลี วันพอต่างว่าไป เขาอีนั่งก่อนก่อน น่ะ มันเปลี่ยนว่ามันก็ บ่ว่าซั่น ว่าเปลี่ยนดอกว่าซั่น โอ้ย ตายหมดแล้วว่าซั่นว่า ตายก็หลีว่า
ของแม่สมพรเด้อบัดนี้ปู่ ของแม่สมพร
ตายว่าเขาอี
อยากมาหลายว่าซั่น ยาก ยากอยู่
โอ้ย มีแต่งากกับงากอะไรอีนั่นก็ว่า ท่านดังแค่ว่า ก็หนังแค่ที่ว่าท่านดังคือกัน อ่ะ มาแปลก มื้อนี้มาแปลกว่ะ มันคือดังเจ็ดสี่สี่ มื้อนี้ก็วันที่ 24 มันคือมีแต่สี่แท้ว่า เออเอาอีกแล้วพ่อว่าค่ะ เขาอีนั่งเขาพ่อก็ดังไป นั่น โอ้ดังคือกาว่าเปลี่ยนแปลง ว่าเป็นแต่กลุ้มใจแค่ว่าถือว่าได้คืนเหมือนปีเขาแต่ตานึงอยู่
เรียติด
ว่าได้คืนดอกมันไม่หลายรางวัลจักว่า ที่ไปคืนยังไงคือถือแบบเป็นบ้าบ่ อันนี้เรายังค่ายมันดัง อะไรเราอย่างนั้นอื่นเลยเรายังค่ายมันดังเจ็ดทีที ผู้ใดก็ได้ยินประมาณว่าอันนี้ น่ะ มันก็ดังเจ็ดทีทีอีก มันบ่ดังว่าแนวอื่น เออยังถือง่ายหรอพอว่า หันมันง่ายก็หันละ น้ำออกมาลืมเลย วันนี้วันที่เช้าสีหมดเมื่อเว้น คายก็ดังเจ็ดทีทีว่าค่ะ ดังเจ็ดทีทีพอมันมีความหมายนี้ ไม่ ค่าไม่ความหมาย ป้า ผัดอีพอว่าตายเมื่อทีเป็นว่า แม่ที่ออก ไม่ต้องกลับนะเขาว่า เพียงที่รีว่า โอ้ย มาขาดว่า ไปหาชื่ออ้อมที่อ้อมเลย หาถึงแม้มาแมงตุ่มมีปีพ่อป้าค่ะ มันที่ดังฮอดว่าที่ถามที่ก็ดังฮอดคุณแล้วมันจังถึงได้เนอะ ขั้นบ่ดังฮอดคุณบ่ได้ ขั้นบ่หายกว่านี้ก็ผู้ถือใจขาด หันใจว่าตัวทองแล้วก็ไอ้คือว่าไม่เงินก็ได้เป็นทุกข์หลายเนาะลูกเนาะ จังไรจังมาดังเก็บที่ ค่ายก็สำคัญเนาะ หาแต่แนวเว่าหาแต่แนวว่าอีกพอ
ดังไปว่าวันที่30บ่ล่ะปู่
ดังฮอดกันนะว่า
โอ้
พ่อดังฮอดบ่ายสามคืนดังฮอด พ่อดังฮอดที่ว่องแรงวะ เลยเวลาแล้วว่าดัง
อืมเสียอีก
มันเลยเวลาไม่ดังนะ มันที่ได้ว่าเราพอ ขั้นได้ค่าย744 บาทมันที่ได้ว่าเป็นยังที่ว่าได้ขั้นเขาขายให้ มันก็ได้อยู่แล้ว ถ้าค่ายได้อยู่แล้ว ฮอตตะเว้าติพออ้าวก็ฮอตตะเว้าตอนนั้นฮอตตะหอดวันที่เท่าที่ ก็เลยบอกสักตัว อันใดคือการเป็นขั้นว่าถึงเวลาก็เว้าว่าได้ละ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอเวลานะลูก ถ้าเวลายังไม่ให้ เราก็ให้คำตอบไม่ได้ แต่สำหรับวันนี้วันที่ชาวสี่ ค่ายก็ดัง744 มันก็เลยแปลกๆมันก็เลยแหวกแนว มันก็เลยไม่เหมือนกัน มันก็เลยปวดหัววันนี้โอ้ยเริ่มทำการบ้านไม่อีกละพ่อบาน ปวดหัวอีกมันว่าหลายตัว เพราะว่ามันมีหลายรางวัล อันที่พ่อปล่อยไปมีรางวัลแถมแน่นอนแล้วหนูแล้ว ไม่ใช่รางวัลเล็กๆนะแต่เป็นรางวัลใหญ่เข้าใจไหม รางวัลใหญ่เลยอันที่พ่อปล่อยไปเป็นรางวัลใหญ่ อันที่เขาจะปล่อยรางวัลหน่อยติพอว่าค่ะ แบบให้ผู้ใดติคือ ไม่ว่ากันอันนี้พูดให้ฟัง พูดเรื่องค่าค่าย พูดเรื่อง เสียงค่ายมันดัง ดังวันที่24ดัง STT ในวันที่24ทำไมไม่ไปดังวันที่25เพราะว่ามันไม่ใช่ มันใช่วันที่24คายมันก็เลยดัง7 T T เพราะไอ้นั่นคือเบามือนี่ เป็นน้องหนังพอเป้าให้ฟังดี เป็นน้องได้กินปู เป็นน้องได้กินต้มยำกุ้ง
แซ่บแซ่บบ่ละปูต้มยำนะต้มยำกุ้ง
มาคักมากเลย เป็น นอนได้กินต้มยำกุ้งกับปนปลา
อืม
ว่าเป็นแต่ว่าคือว่าเข้ากันแท้
มีผักพร้อม
เออมันได้ปวดหัว
ต้มยำกุ้งกับป่นปลา
เพราะทางร่างค่ายกับปวดหัวคือกันกับแล้วกิน โอ้ยมันคนละโยชน์ได้พอวันแล้วพอปวดก็คือแนวกินมือนี่นะก็คนละโยชน์คือกัน
อืม ว่าอยู่ป่นก็ไปบ้านนี่หันมาปู
มีทั้งป่นปลามีทั้งต้มยำกุ้งมีทั้งปูไข่นึ่ง อะไรก็ไม่รู้มีทั้งคุกกี้มันอีหยัง
มีดังคุกกี้
มันอีหยังไง
หมูแตงโม
พ่อกระชับถุงเรียกกระชับถุงเป็นคือกัน ปล่อยเก่าชวนก็ดีๆจังไรมาออกทีทีว่าทาง มันคือไก่คนละโยชน์ไปก่อนคือกันกับอาหารการกินนั่นแหละ อาหารไทยกับว่าไทยสีเล่ากับว่าเล่า โอ้ยพอเราปวดหัวนะ
สื่อว่าทู่ว่าสิว่าถอดตัวยิ้มแล้วรวยมา
เออ แม่งวงเฮ็ดปนบ่
มีแมงดา
เอาผู้เฮ็ดกระชับผลคือการขับเขาถือออกเลขมา บัดที่แรกที่ให้ออกตัวนี้ได้ เอาไปเอามาทับสวนคือยังนั่งกองกอยให้กับเขา ทับปนคนไม่ว่าเป็นแต่ว่าให้พอดิ ว่าเป็นแต่ว่าเอาพอคือเปลี่ยนนี่พอว่าได้เปลี่ยนผู้เฮ็ดน่ะนะมันทับสวน มันเป็นคือคนเฮ็ดแนวอยู่น่ากินนะ กองฉลากคุยกันแล้วว่าจะให้ออกตัวนี้
เอากุ้งไปจำน้ำก้นเลยปู
แต่พอดีไปหมุน ไปหมุน
หมูฝน
เปลี่ยนใหม่ทันที หน้าอกเป็นหน้าอกเอวเป็นเอว มันก็เปลี่ยนทันทีตัวจาก38เป็น28มาคักมาแน่นะอีพอปะ ว่าไม่ถือเปลี่ยนว่าหรอพอว่าเปลี่ยนแค่แน่นอน แต่เข้ามาไปแป้งเมื่อนี้ให้แป้งเข้ามาไปแล้ว ว่าเสียงผู้ใดเราจะไปงามม้วยม้วยม้วยให้เขาบอกแต่งเข้ามาไปเราต้องอีกงามกองกอย
ปูให้แจ้งจะค้ำจ้ะ
เตรียมตัวไว้แต่งเข้ามาไปตั้ง เอากระโถนในนั่งหัว โอ้ยพอที่ไปเที่ยวมาว่าอายผู้สาวว่าอายใครแบบ
ปูสิบ่เกี่ยวหมากลืมไปกดบ่ปู
ก็แห้งดียามมาตัวท่านทางมาหลุอย่างเนาะ แต่ขี้ปั๊บเรื่องช่างมา ขี้ปั๊บเรื่องช่างมา มีคนเที่ยวนั่งรู้ไปก็ได้ มีเพื่อนร่วมทางอยู่ มีคนไปด้วยคุณนี่ งวดนี้คือใช้ชุดผ้าขาวไปทำให้ ใช้ขนมเที่ยวหมักตัวตัว รอขึ้นอ่ะ ว่านี่คือให้แต่งจากข้ามมันวะ ว่าที่แต่งไหวว่าล่ะอีนั่งมาว่ามันหลายข้ามไหน
จะข้าม
ว้า บ่แล้วหรอก บ่แล้วหรอกหลายหลาย เอาข้ามหมากหลายเติบเลย เอาใช้ถุงงามคือเก่าแล้ว เอาใช้ถุงงามเอานั้นไปเลยเอาข้ามหมากข้ามคู่ไป กอกยาว่าเอาว่ากอกยาว่าเอาไปเอาแต่ข้ามหมากไว้ เอาจักข้ามพอเอาจักข้ามว่าจะ ข้ามหมากเอาจักข้ามมือวันที่30เต้นี่ได้เงินว่าอย่างนี้
อ่าฟัง
ได้ยินอยู่จ้าปู
มือวันที่30แล้วมันไม่นอนหลับหมดแล้ว
กำลังฟังอยู่ปู
ว่ามันหลับหมดแล้วสิทำไมไม่มีเสียง
ปาก
มือวันที่30นะฟังนะพ่อจะบอกนะ วันที่30ให้แต่งข้าวหมากไปด้วย แต่งขันหาว่าแต่งเอาขันหาไปนั่งบาท ท่านจะทันบ่ได้ ต้องเอาขันห้าไปด้วยแต่งขันห้าไป แต่งขันห้าไปแล้ว
จ้าปู
ข้าวหมากจะข้าวหูจักว่าแอบ ทิพย์เด็ดครับ ข้าวหมากทิพย์เด็ดข้าวจำไว้ ทิพย์เด็ดข้าว แต่ว่าต้องแต่งขันหาไว้ เป็นขั้นตอนทุกท้าย โอเควะ
โอเคจ้าปู
โอเคไหม
โอเคจ้า
ทิพย์เด็ดว่ะ
สิบเจ็ด
ทิพย์เด็ด
สิบเจ็ดคำปู
ทิพย์เด็ดว่ะ ไอ้ยังกระต่าง โอเคไหม
โอเคเลยค่ะ
โอเคจ้าปู
แปลไหวว่าละทิพย์เด็ดข้าว
ไว้ไว้ค่ะ
แต่กับไม่ทิพย์เด็ดว่ะคือเก่า ฟ้าไม่ทิพย์เด็ดน่ะ ไม่กันข้าว ซักมาการเท้าไปไหมวะ
จ้า
มาการเท้าแต่เก่ามันมีเก็บ
จ้า
เก็บไหมวะ
จ้า
จำได้ไหม
จำได้จ้ะปู
โอเคไหม
โอเคจ้า
เรียบร้อยจบค่ะ ข้าวหมากก็มีสิทธิ์ เท่านั้นแหละ ว่าเราอีกได้ไหม
บ่จ้า
เจ็บคอ แค่นั้นจบ โชว์ด่วนนะ แต่งขันหา ข้าวหมากที่เก็บ พอถ้าเราเลยดิว่าเราอีกได้ไหม
จ้าปู
ที่ข้านว่า ได้ให้เตือนอีกแล้ววันที่30
จ้า
บอกแล้วก็ให้มันแล้วเด้อ
จ้า
จะให้บอกทำท่า ขี้คาดว่า จำได้ก็ได้จำว่าได้ก็ลืมไปเลย ว่าต้องแต่งก็ได้ขั้นจำว่าได้เด้อ แต่ว่าพอบอก มือวันที่30มือเดียวนี้ ถึงได้แต่งข้าวหมากที่เก็บข้าวแต่ว่าต้องแต่งขันหานะ ขันหาต้องเอาออกก่อน เข้าใจว่า
จ้าปู
ก่อนที่เอาข้าวหมากถวายก็ต้องแต่งขันหาก่อนแล้วลูกเด้อว่าแม่นว่าเอาข้าวหมากแล้วจังแต่งขันหาว่าถูก
จ้า
มันถือว่าได้กิน
จ้า
ต้องแต่งขันห้าก่อน แล้วก็ข้าวหมากที่เก็บข้าว ขอคารวะมันจะกินแทบกินนัวผู้ใดกินพ่อว่านี่ว่าค่ะ กับพ่อนั่นหรอ อาเขาถวายพ่อนั่นหรอ ได้รู้ แล้วก็ถือว่าเราอีกเด้อ เรื่องแบบก็แล้วไป ขั้นว่าแต่งพอกับว่าถามอีก มันได้แค่นี้ แล้วถูกต้อง สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ขั้นว่าถวายก็สิไป ใจดำนะ ว่าใจดีขึ้นหน้าตานะ โอ้ยพอหนึ่งถือว่าใจดีก็ถามว่าอะไรเมื่อมึงเมื่อเป็น เขียนไว้ มือใดกระดาษ มันถึงเริ่มว่าต้องถามกันมา ได้ตัวใดเธอ ได้ตัวใดพี่ ได้ตัวไหนน้องมันบอกพี่หน่อย จังทันแล้วขันพ่อบอกว่าฟัง ฟังว่ารู้เรื่องว่าท่านว่ารู้เรื่องจังไร ก็ว่าทิพเต็กข้ามกันยังถือว่ารู้เรื่องอยู่ มาเป็นจังค่ะ พอดีปั๊บ พอดีปั๊บเลย17 คำพอดีปั๊บ แต่งขันห้า ทำหมาก17 คำค่ารถ17 บาท พูด เรียบร้อยเลย บ้าบ้าอะไรกับบอล โอเคไหม
โอเคจ้ะปู
นั่นแค่นี้เอง
ยังก็ปู
เจ็บคอกันยังวะ บ้าเบาอีกแต่ยังว่ามันคือเจ็บคอ บอกแค่นี้วันเดียว ไม่บอกอีกเข้าใจไหมเข้ามา มันสิเก็บข้อเบาหลายเบาไร มืออื้อก็สิได้ไปพ่อ พ่อสิแสดงว่า จะ ปูที่ผาขาวว่า no ห้าม นะ ก็สิให้อีนั่งหลับก่อนข้างล่างให้เบิ่งดู พ่อมาก่อนก็ได้ พ่อไปนั่งหลินซื่อๆก็ได้
กลับมาฟ้อนที่บ้านเลยปู
400ไม่ได้ จักแล้วกัน เอาเด้อเอาเด้อคือเก่านะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ วันที่25เนาะ
ครับ
โอเคนะ
โอเคจ้ะ
โอเคนะเอา หายไม่โฉกไม่หลักไม่โฉกไม่หมานนะลูกหายเจ้าเด่นเป็นชุกเอาเราฝันดีเมื่อไรผู้ใดที่ฝันใดตัวใดก็จะมาว่าให้กันครับ
โอเคปูโอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนาะ ครับผมเนาะตามนั้นเลยครับพี่น้องเอาพิจารณาเบิ่งครับผมสวัสดีครับ